มาน้อยแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเตะอย่าเพิ่งเตะโนโนโนเดี๋ยวหนูขอลองปุ่มก่อนอันนี้ระเบิดตัวเลยนะช่วยเพื่อนอย่างนี้คือแบบ เอ๊ะ
อยากเริ่มจากด่านหนึ่งอะทำไงนะ
<laughs> อยากเล่นเล่นก็เล่นได้อยากเล่นก็เล่นได้
นะฮะด่านหนึ่งเลย
แต่ก็บ้า
ไปไปไป
พี่จะอัดเหรอ
chapter หนึ่ง ใช่
โอเคมาอัดอัด
ไม่ทันแล้วเนี่ยอ่ะไม่ได้ <laughs> เอาเดี๋ยวทำไมของพี่เป็นตัวเนี่ย
ก็หนูให้เปลี่ยนไงป๊า
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่อะทำไมถึงเป็น เลขหนึ่งวะ อ๋อ อะไร เอาไป <laughs> เริ่มตัวหนึ่งใหม่เลย
ทำหนู
ไม่ได้ไม่ได้ทำนะเมื่อกี้มือมันลั่น
ไม่จริง
จริง
ทำไมคนอย่างนี้
อะไรอ่ะพี่ พี่ผิดอะไรเนี่ย
ห่วย แย่แย่
อ๋อ <laughs> รับด้วย ไม่ถึง
เยอะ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 
โอเค โอ้ easy มากเกมแรกเลย
อย่า
เย้ย
อ้า
ไม่น่าเลย โอ้ อะไรเนี่ย เราของก่อน
นี่ของ
รู้ไหมของมันอยู่ไกลขนาดไหน งอ เก่งขนาดไหน ขนาดไม่รู้ทางนะเนี่ยว่าข้างล่างมีอะไรยังลงได้
เก่งจริงเลย
สุดยอด
อีปิก เอ้ยได้นาฬิกาด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยคูณสอง
ปั๊มไปสองรอบแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเราไม่เล่นอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ไม่นะ
มันมีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ไม่มันยังไม่ได้เล่นเหรอยังไม่ได้เล่นใช่ใช่ใช่
อืมใช่
พี่ต้องให้ต้องโยนหนูขึ้นอ่ะ
ต้องโยนขึ้นใช่ไหม
พี่ขอเหยียบหัวหน่อยขอเหยียบหัวหน่อย กระโดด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 เออ
โอ้
อะไรเนี่ย
อีอีอืมเมื่อกี้เมาส์ขวาไม่ขยับ โชคดีไปนะจ๊ะเออ <laughs> เด็กดีเย้ย
อย่าอย่า
<laughs> เกือบเกือบ
เอ้ยหนูขอขึ้นหน่อย
ไม่ได้ขึ้นแล้วจมแล้ว
โยนหนูขึ้น
ไปฮะไป
อย่า
ฮิวพี่ไปด้วยโอ้ โอเคเยี่ยม อืม
วัด
เอ้า ต้องการอะไรครับ อืม
โยนกลับเข้าจุดวะ
โยนทำไมเฮ้ย <laughs> โอ้
เก่งจริง
ทำอย่างนี้นะ
นี
โอ้ยได้อยู่
่
อืม เดี๋ยวมาเอาเพชรก่อน
น้องเอาเพชรอยู่ไง
เพชรอยู่นี่
ฮ่าฮ่า
เออไม่น่าเลย
ถึงละ ไอ้
ไป อีไม่โดน
ทำอะไรอะ
เออเอา
ไม่เป็นไรเนี่ย
เปล่าพี่ไม่ได้เป็นไร <laughs> อะไรวะ อืมอืม
ไม่ได้นาฬิกาเหรอแย่ว่ะ
ค่อยไปยืมเพื่อนก็ได้
ไม่ได้นะ
<laughs> รอดได้ไงอ่ะ เกินไป อันนี้ไม่น่ารอดอยู่แล้วเออ เออ นี่นะเอ้า <laughs> พี่ผิดอะไรมันต้องถีบพี่ลงข้างล่างด้วย โอ้ ไป บ๊ายบายเอ้า ก่อนไปมันก็ฝากแผลไว้ให้นะ เอาเร็วๆไปเอาเจ็ตแพ็กมา
ขำ
เดี๋ยวผิดที่ ลงไปใหม่เลย คุณต้องไปเองแล้วอย่างเงี้ยเอาแล้วเก็บหมดเลย
ดูดูโง่ ดูดูโง่
เอา เล่นอะไรอยู่วะเนี่ย นี่เออดูฝีมือ
เจ็บใจ
เอา เย้ยระเบิด <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ พี่เปล่านะ มาเอาพี่ขึ้นไปเลย เอาไม่ขึ้น จึ๊บโอเค มาครับ ฮั่นแน่ฮั่นแน่แอะ
แหน่แอะ
โอ้โหไปตกจากไกล
อะไรวะน่ะ
กี้นี่มันคืออะไร
ไม่รู้
ถึงไหมถึงไหมโอ้ยังถึงอีกแล้วครับโอ้สุดยอดไปเลยนะฮะ ทำไมไม่โดดถีบเหมือนว่าเรา ขำอีก อะไรเนี่ย โอ้
โอ้เมาเกา
อืมอืม
ตายเลยอยู่ดีมันไม่เอา ตายเลย
สิบสิบ ตรงนั้นมีเพชรด้วย
ช่วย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 ชิง ไม่ได้ กระโดดกระโดด ว้าว
อืมไป โอ้โห
สมองเออ
ดี เออ
เอ้ามันหยิบไม่ได้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะทำไมพี่ อ๋อต้องอยู่ในขอบมันด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหเซ็งเลย พี่ผิดอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ลงไป อืม ไปอยู่ด้วยกันไป โอ้ทำให้มันยากทำไมวะเนี่ย อืม อืม อ๋ออ๋อ ระเบิดใครวะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตัวรับ
เข็มฆ่าเพื่อน
เราต้องการอะไร
<laughs>
สักทีที่เราอะฮะ
ตายตายเออไม่
โอ้
มันเกมที่น่ารักสดใส
เอา อะไรวะนะ เออทางขึ้นดีๆมีไม่เอา เออ
ขำ
โอเค เย้
โยนหนูหน่อย เอ้ยทำไมพี่เก่งจังเลย
ชิบโอเค เฮ้ย ขวางทางมาสิไปเลย เดี๋ยวของข้างล่างก่อน
เอาเหรอไม่รู้เรื่องเลยอ่ะโอ้ย เอ๊บเอ๊บ
โอเค สุดๆเย้ย รีบไปไหนเราอะ เออ เรียบร้อย นี่นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ จอหันหน่อยดิ นี่นี่เออเออนี่ไง
กำลังแตมอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหอย่างนี้จะพลาดอีกเหรอ
อย่า
โอ้ย
สมน้ำหน้า
อะไรวะ แม่งเอ้ยเกมอะไรเนี่ย เอ้า จำได้ว่ารอบแรกเป็นไงกว่านี้เนี่ย
โยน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 
นี่ไง
โยน เป็นไรอ่ะเรา
<laughs> ไม่มีอะไรทำ อืมอืม easy เอาขาดเพชรไปอันหนึ่ง ได้ไงวะ
บอก easy ค่ะจะเป็นหนึ่ง
เออ แข่งกันเปล่าใครเร็วกว่ากันอะแข่งกันเปล่า
ไม่พี่ไม่เอา
<laughs> ระวังจอยพังนะ อู้
เก่ง
สักทีไหมเราอะฮะ ทีไหมครับ สักทีไม่ดีขึ้นเลย ไม่น่าพูดเลยตกลอยไปแล้ว
หนูเป็นอามาตุ เดี๋ยวนี้มัน
<laughs>
แย่แย่
อะไรผิดอะไรเรา นี่แน่
แย่
เอ้ย
ถีบเพื่อนเหรอ
<laughs> สรุปกูจะมาเล่นเกมแล้วจะมาตีกันเองเนี่ย เอ้ยเอ้ย ไม่ยอม
ใจวะเนี่ย
<laughs> ไป
โอ้ยได้
เอาได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว มารับพี่ด้วยดิ เอา อะไรวะ
เก็บเพชรเก็บเพชร
โอ้โห
ตามตามสนอง
อือหือ เออเมื่อกี้ยืนทับจุดสปอนเลยไม่สปอนให้ อะไรวะ เอาแล้วไม่ถีบไปตกน้ำอ่ะ เหลือไว้ทำไม
มันไม่ตกไหนอ่ะ
ไอ้นี่ก็ไม่ตก เออ โดนแล้วนะ
ไหน
ขำอะไร
ท้องแข็ง
ไปละ
ท้องแข็ง
ยังรอดอีกเหรอ อืม โอ้
อีทันไม่ทันละแล้ว ไม่เตะกันเองวะ
เล่นตรงนี้กันโอ้ยใครเลีย โอ้ยจมน้ำ ทำไมถึงโยนเลยล่ะจ๊ะ เอาหัวใครหลุดปะน่ะ
คนที่ตายมันต้องไม่ใช่หนูดิ ตกน้ำทั้งคู่
เยอะเยอะเยอะระเบิดใคร
อย่าเพิ่งหนู
ดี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 
เล่นอยู่สองคนเนี่ยอ่า
เอาดีดีดี
An extra bundle of gems to the little champion who brings that hat in.
นั่นแหละ
ลอยอากาศ
อืม
เย้
ไป โอ้ย ผิดอะไรวะ ไกลเลยทีนี้ อืมให้หนูตรงนี้มีอะไรด้วย เก็บมาเก็บเก็บ อืม เยี่ยม อ่าเยี่ยมอ่าทางนี้ไปยังไงวะเนี่ย เอารีบทำไมรีบไปไหนอ่ะ
เหนื่อย
โอ้มีของตรงนี้แท้ๆช่างมัน
ไม่ต้องไปเจ็บมันหนูอุตส่าห์เต้นให้ดูแล้วเมื่อกี้
อะไรเนี่ย
เหนื่อยใจ
Well, look at you go.
อะไรอ่ะ ก็หนุกๆนานๆนี่
อุ้ยอะไรทักดิดมา
นี่นะไปละ
จีโอไม่ได้ไม่ได้
พูดอะไรอ่ะ
เงา
เยอะเยอะเยอะ จะเอาเหรอไปก่อนเลยไหม
อย่าเตะโด
เฮ้ยโอ้โหแล้วไม่รอเลย อี
ขำ
ไม่รอกันเลย
ท้องแข็ง
อีไม่โดนไม่โดน ขอบใจมาก
โอ้แย่แย่ โอ้ย
<laughs> อ้าวแล้วกลับยังไงเนี่ย เอาพี่ขึ้นไปหน่อย
เหนื่อย
<laughs>
ขำจะเหนื่อยแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเมื่อกี้ เออว่าแต่มันเกาะไง
ขอขึ้นหน่อย
โอ้
<laughs> พี่เป็นอะไรอะ
พี่เป็นคนครับ โอ้ นี่จะเอากับเรา จะเอาใช่ไหมเราอะ เราวอนใช่ไหม
โอ้ไม่เยอะแล้วยังโยนหนูอะ <coughs> อย่าปล่อยนะวางระเบิดทำไม เย่
โอ้ลืมคนลืมคนโทษทีลืมคน
ไม่ดี
ลืมคนลืมคน เป็นไร เอองานไม่ทำทำอะไรเนี่ย
สนุก อย่าเรียกสนุกเลยเรียกเหงาด้วย
โอเคได้ของมาละ โหยังสูงเลย
ขึ้นมาแล้ว
เอ้ยขึ้นยังไง
วาร์ปขึ้น
โอเค ง่ายดี เย้ย ทำอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ามีคนล่วง
เออทำไมหนูร่วงอ่ะ
<laughs> นั่นสิ โดดดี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  โดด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 เอออย่างนั้นนั่นแหละ อะไรอยู่เนี่ย
เหงา โอ้ยทำแข็งแล้วดิ
Somebody's been practicing. Three at the same time.
อ๋อนี่ละวอนใช่ไหม
เขาเรียกว่าที่ทำหนูโกรธ
เปล่านะพี่ไม่ได้ทำ
ไม่
<laughs>
โอ้ยโอ้ยเกือบตกน้ำนี่มันไง
รอดได้ไงวะนะ
Most people poop themselves and die, in that order.
อย่าผลักด้วยนะเนี่ย
โอ้ วิอืมมันไม่โดนไฟฟ้าช็อตวะ โดนสักทีจะไปดีขึ้นมากเลยเออ เย้ย
ไอ้ข้างล่างมันลงมาเองนั่นน่ะ เออเอาเข้าไป
ข้างบนไม่น่ามีอะไรหรอมั้ง วิรอดอีกโอ้โห เทพไปไหน
โอ้ my god
อะไรวะเนี่ย ไง
คิดค่าแล้วแหละเออ
เออพัฒนาขึ้นนี่
<laughs> อยากแย่ยังไหมอ่ะ
ไม่น่าเลย เกิดไกลเลยทีนี้
อยากแย่ยังไหมอ่ะ
อย่าอะไร เออ
You
เออไฟดูด
เฮ้ย
with your amazing gem-finding abilities.
อุ้ยเกือบ
You do. You truly do.
เพื่อ ไปเลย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 โอ้
โยคือ
โอ้โหช้าเราอะไปเลยไปเลย เออเอา อะไรวะทำไมไม่ขึ้นให้วะ งงมากเลย โอ้
อะไรวะ
เดี๋ยวพี่ไปเองไหม
อย่า
ไฟดูดเลยนะ มันไม่ได้ ดูไปดู งอเราก็ทำได้นะ ต้องการอะไร นั่นไง จมจนได้ แล้วเกิดไกลแล้วทีนี้
ตรงนั้นทำไมมันอ่ะ
พยายามเนาะ ไปละ
เอาเรือลงมา เอาเรือลงมา
อืม
Cool, a gem.
เนี่ย <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอ่ะคุณคุณนั่นเราอ่ะ
ไอ้นั่นคุ้นๆเนาะ
อ๋อเมื่อกี้เป็นอะไร เอา ตีกันมั่วเลย โอ้ย
ไอ้อะ
เออ
แล้วเนี่ย เสียสละเสียสละ
เสียสละไม่เอ้ย รอดได้ไงวะ ถ้าไม่เสียสละความชัยชนะก็ไม่เกิด ข้างบนมีอะไรอ่ะ
เพชร
อุ้ยตีไม่ทัน
แล้ววางระเบิดเลยตรงนั้นอ่ะ
Very good. Moving on.
อืม ด่านบอสข้ามมาได้ไหม อยากเล่นด่านบอสเลย
ได้ เอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะจานบิน โคลีคิง
แล้วมันลงมาข้างล่างเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเล่นอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ ลงมาทำไม
หนูผลักมันลงมาพี่
เพื่อ combo set ที่ดีนี่ เป็น combo set ที่ดีนี่ แหมไม่รอกันอีก โชคดีไป มานี่ตัวปัญหาออกไปเออ
I'm a strategic section. Go out for cheeseburgers and chocolate milk. And take me with you and treat me too. Off we go.
ทำอะไรทำอะไร ถ้าลำบากก็ไม่ต้องไปก็ได้นะ
I want to
โอ้โห
ขึ้นมา
ไม่ต้องไปด้วยใช่ไหม
เอ้ยสนุกจะตายทั้งมวล
ทำดีนี่ <laughs> ทำดีนี่
I know a guy who might be interested.
เหนื่อยใจ
เย้ย
Yeah! A gem!
เอ้าจะถึงอยู่แล้วทำไมไฟดูดทำไม โอ๊ย เด็กดื้อ โอ้โห เปล่าทำนะไม่ได้ทำ
ไม่ไหว
Now, where's that last one?
เหนื่อยใจ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้น
เล่นเนี่ย stage หนึ่งให้ครบอ่ะเออแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็ไปเล่นอันอื่นกันเถอะเพราะว่า
เออ
เหนื่อยใจ
เออ เหนื่อย นี่ไงดื้อ
ยาวชอบเจ้าจ้า
เอ้าแล้วกลับมาทำไม ไปไงวะเนี่ย เกือบ
เก่งมาก ให้หนูขึ้นไปก่อน เฮ้ยไม่ต้องไปเก็บเพชรก็ได้ เอ้าอะไรวะเนี่ย
เอ้าเราก็ไม่น่าเลยเราอะ ผิดอะไรวะหัวหลุดเลย นึกว่ามันจะไม่เป็นไร โอ้
อย่ามาอ้อนไม่ต้องการไปโดดน้ำเออ
โอ้ครับ ตายโอ้ยทำไมรอดวะ อ้าว อ้าวตายพร้อมกันเยี่ยม
เออ พี่อย่าดันหนูขึ้นไป
ที่แม่ดันเลยอะ ขึ้นไปทำไมอะ
ไม่รู้เพื่อมีอะไร
พี่เก็บหมดแล้ว
นั่งนั่งนั่งเออนั่นแหละ
อ๋อ ไม่น่าเลยเหรอ โอ้
พี่ลองกระโดดขึ้นได้ไหม
คิดว่าเดี๋ยวพี่จัดการเองไหม โอ้ ไปเลย ตอนนี้แหละอื้อไฟดูด
ของแห้ง
อืมอื้อหือ ไม่น่าจะรอด
แข็งค่ำของแห้งอะแห่
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ตายเพราะไฟดูดจะตายเพราะตกน้ำ
ข้ามไปเอาไหม ได้ละ <gasps> ไฟดูด
โคตรน่ากลัวเลยแอะ
<laughs> ไม่ อิสอะไรพลาด
กำกำกำ
<laughs> ขำมันไป ไม่น่าขำเลยนะ
กำจริงด้วย แอะ
อืมรอดได้ไง
That's the most beautiful gemstone I've ever
โอ้ เย้ยไฟดูดไฟดูด <coughs>
ใครพูด
เย้ย อ้าวตายหมดเลย พี่ไม่เกี่ยวนะไปละ
ยังอ๋อ ฟังหนูอ่ะอย่าผลักหนูดิ
พี่ไม่ได้ผลักนะ ไม่ได้ตั้งใจผลักด้วยมือมันลั่น